เอ็ดฝากไปถึงผู้บริหาร Hermes นะพนักงาน Hermes ด้วยเอ็ดรู้สึกว่า approach เนี้ยมันไม่แฟร์กับลูกค้า สมมติเราอยู่อายุถึง 60 you จะได้เงินจากเราไปอีก 20 กว่าปี เรารู้สึกว่าการ handle ลูกค้ามันไม่ค่อยโอเคเลย ถ้าเป็นเราเรา generous กว่านี้
มุกว่ามันไม่แฟร์อะ
กูจะรู้มาว่ามันจะแหกใน 30 วันดอกทอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแปดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้นะคะก็อยู่ในบรรยากาศ ที่เพื่อนๆคุ้นตากันดีนะคะ เอ็ดเคยมาถ่ายที่นี่แล้วนะคะ ไม่ใช่บ้านของตัวเอง เป็นสวนพฤกษศาสตร์นั่นเอง ไม่ใช่มันเป็นบ้านเพื่อนนะคะ นางชอบปลูกต้นไม้นะคะ เข้าเรื่องเลยก็คือเอ็ดเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับยาแนวแหกนะครับของกระเป๋า Hermes Kelly
เอ้าก็จะส่งไปซ่อม
ที่เคยทำแล้วก็feedback ดีมาก คนดูหลายหมื่นมาก เพราะว่าเล่าให้ฟังก่อนว่ากระเป๋า Hermes เนี่ยโดยเฉพาะรุ่น Trinity Birkin Kelly แล้วก็ Constance คือมันปัจจุบันเนี่ยต้องใช้การ wish list นะครับ เหมือนเราไปลงชื่อว่าเราอยากได้กระเป๋านี้รุ่นนี้สเปคนี้นะครับ ก็จะรอแล้วแต่ยอดซื้อแล้วแต่ความสัมพันธ์ทางเพศ <laughs> ของเรากับคนขายเนาะว่าความสัมพันธ์เราจะดีขนาดไหนซื้อมานานขนาดไหนปัจจัยมันเยอะมาก มันถึงทำให้เราได้กระเป๋าพวกนี้เร็วหรือช้าก็แล้วแต่คนเนาะเพราะเพื่อนเอ็ดเพิ่งมาเล่นแบรนด์ Hermes ไม่กี่ปีมันก็มาเล่นเพราะว่าโดนเอ็ดสิงนี่แหละ ก็ไปสั่งพร้อมกันแต่ว่าเอ็ดได้มาก่อนเอ็ดได้มาตั้งแต่เดือน February เพื่อนเอ็ดน่าจะได้ตอน summer เนาะเดือน 8 เดือน 9 ก็ได้หลังเอ็ดประมาณ 6 เดือนนะก็รอปีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นใบแรกของนางด้วย แล้วนางก็ซื้อแบบฮีซื้อแต่ซื้อผ้าพันคอ ซื้ออีม้าซื้อบ้าบออะไรของมันไปอ่ะเยอะแยะมากมายนะ ก็แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่นางชอบอยู่แล้วไงมันก็ไม่ได้อะไรอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่จะพอยเอาว่าไอ้กระเป๋าพวกนี้มันรอนาน แล้วมันไม่ใช่ว่าเดินไปสั่งปุ๊บเขาจะ offer ให้ you ยิ่งซื้อกระเป๋าใบพวกนี้จาก resale มาอีก เพราะว่า resale ตอนนี้ราคาแบบสมมติKelly สีสวยๆนะ สีเป็นคลาสสิกสีดำสีทองสี เทาอะไรเงี้ยสีขาวราคาเป็นล้านแล้วถ้าไปซื้อ resale มาแล้วใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วยาแนวแหกอย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบเอาจริงๆคือแบบว่า คือมันไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ทำให้กระเป๋า Hermes ต่างจากกระเป๋า Chanel แม้ว่าราคาตอนนี้ราคามันเท่ากันแล้วล่ะหรือว่า Chanel อาจจะแพง กว่า Hermes เราด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยมันคือเรื่องของ quality หรือเรื่องของคุณภาพของสินค้าแต่ว่า ถ้า Hermes drop คุณภาพลงอ่ะซึ่งส่วนตัวนะเอสยังไม่เคยเจอกระเป๋า Hermes ที่คุณภาพมันแย่นะก็คือเป็นใบเนี้ยใบแรกที่เราเคยเห็น
หลังๆนะครับมี FC inbox มาเยอะมากว่างานที่ได้แบบ quota bag มาดูรอยเย็บเด็กโคตรเบี้ยวแล้วพอเอากลับไปช็อปก็คือทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันเป็นงานฝีมือแต่แบบเฮ้ยฝีมือ Hermes มันไม่แต่ก่อนมันไม่ได้เบี้ยวอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
พูดนะเราจะ stand for brand Hermes ในเรื่องของ quality ตลอดว่าโอเคมันได้ยากแต่พอมันได้มาแล้วเราแบบมัน worth ในการรอคอยของเราเพราะว่าคุณภาพเขาดีจริงๆแล้วแบบกระเป๋าใบนี้มันไม่ใช่แค่ใช้ใน gen เราใครมีลูกอยู่ไปส่งต่อให้ลูกอีกยังไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องของคุณภาพเขาแบบ top notch จริงๆแต่ว่าใบนี้มันเป็นอะไรที่แบบออกมาแล้วมัน against ของทุกกฎที่เอ็ดเคยพูดไปหมดเลยว่าคือเพื่อนอะเล่าไว้ก่อนว่าเขาได้มาปุ๊บ จากช็อปใช่ไหมไป fine dining แค่หนึ่งครั้งนี่คือกระเป๋าที่ซ่อมมาแล้วนะครับมันสภาพมันดีขึ้น แต่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ย เอ็ดยังเห็นอยู่นะอ่ะถ้าเทียบกับฝั่งนี้ เห็นปะอันเนี้ยคือความที่ควรจะเป็นมันจะเป็นอย่างเงี้ยสรุปก็คือกระเป๋าอะใช้ไปแค่ครั้งหนึ่งแต่ว่าออกมาจากช็อปประมาณหลังจากนั้นประมาณ3เดือนแล้วแล้วเพื่อนเพิ่งมาเห็นว่าเฮ้ยยาแนวแตกมันก็ freak out ใหญ่เลยเพราะว่าอย่างที่บอกนะเป็นใบแรกของมันมันรอมานานแล้วมันก็ซื้อของมาเยอะอะไรเงี้ยเอ็ดมันก็ถามเอ็ดว่าปกติเปล่าเอ็ดก็บอกไม่ปกติมึงเข้าไปแหกมาเลยมึงถ้าเป็นกูนะกูจะทำอย่างนี้อย่างนี้เข้าไปเอาจะเอาใบใหม่ให้ได้จะหวีดร้องอะไรเงี้ยแต่เพื่อนเอ็ดก็คือขอเล่าภูมิหลังนางก็จะเป็น diplomatic นิดนึงคือทั้งผัวทั้งเมียก็คือแบบ เหมือนเขาจะเป็น character ที่แบบตรงข้ามกับเอ็ดนิดนึงก็คือจะไม่ fight จะไม่ชกนี่คือเล่า way ในการจัดการของเพื่อนนะนางก็เข้าไป แล้วนางก็คุยกับพนักงานเอ็ดเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วว่าตราบใดที่ you ไม่ ถามถึงกระเป๋า Hermes Kelly Birkin Constance ก็จะดูแล ประคบประหงมอยู่อย่างดีจะเลียตูดอยู่อย่างดีถ้า you อ้าปากปุ๊บไปอยากได้ Kelly Birkin Constance มันก็จะแบบหลายๆคนนะจะแสดงกิริยามารยาทที่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คือนางก็เข้าไปว่าเออเนี่ย เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ยาแนวมันแหกคุณทำอะไรให้เราได้เซลล์วันนั้นเขาก็ดูแลดีคือ after sale เขาดูแลอยู่ดีอยู่แล้วเขาบอกว่าฉันเข้าใจนะในแง่ของ customer ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะกระเป๋าเนี่ยราคา 300,000 แล้วมันก็รอนานอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาจะทำได้ดีที่สุดก็คือคืนเงิน 100% กับ ส่งไปซ่อมที่ atelier คือมีแค่2 option นี้ เอส ตอนหลังจากที่เพื่อนเอสมาคุยกับเอสเอสก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเป็นกูนะกูจะไม่เอาทั้ง2 offer เลยเพราะว่าถ้าคืนเงินเงินมันแค่เท่าไหร่เอง แล้ว value ของกระเป๋ามันเท่าไหร่แล้วการรอคอยสินค้าที่กูซื้อไปทำยอดไปล่ะคือมันไม่ใช่อันนี้คือไม่แฟร์อีก option หนึ่งเอาไปซ่อมเราก็ได้ใบที่เป็น defect ใบเดิมมาอยู่ดีสิซึ่งก็เป็นอย่างที่เอสคาดการณ์ว่าก็แวะเข้ามาชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ ได้ทำความรู้จักกับหมอนดูดวิญญาณของ Nemulista นะครับโดยเพื่อนสาวซึ่งเป็นสาย healthy สายโยคะออกแบบโดยนักสรีระวิทยาชาวญี่ปุ่นซึ่งเหมาะกับคนเอเชียมากวิธีการนอนใช่ไหมเอาด้านสูงอะ เข้าหาคอใช่ไหมเวลานอนไปแล้วมันจะล็อกพอดีเลยมัน firm มันมีความแบบพอดีเป๊ะเลยอะแต่ถ้าใครจะนอนตะแคงไอตัวเนี้ยมันจะมีหลุมหูซึ่งมันจะไม่ทำให้หูเจ็บเนี่ยเวลานอนเข้าไปแล้วมันจะแบบมัน next level เลยอะสำหรับบางคนอาจจะแบบคิดว่าหมอนใบแล้วต้องหลายพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอยู่กับหมอนเนี่ยทุกวันวันละ 7-8 ชั่วโมงบาททุกสตางค์ hard earned money ที่เราแบบตั้งใจเหนื่อยยากลำบากในการหามาคือมันคุ้มมากเอ็ดแบบเอ็ด confirm เลยจะลงรายละเอียดของช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ให้นะครับใครที่สนใจมีปัญหาเรื่องการนอนลองเขียนเข้าไปปรึกษากับทางแบรนด์ดูนะครับเขาบริการดีจริงๆถ้าของมันดีอ่ะมันก็ scream quality ของมันเองเอ็ดเอาหน้าบานๆเนี้ยการันตีเลยว่าของเขาดีจริง
ดูนะตอนมาเนี่ยเพราะหนังมันแข็งมากเห็นปะ มันแบบ
ดูดี อันนี้
นี่คือด้านปกติเนาะด้านที่ควรจะเป็นเอาด้านที่เขาซ่อม
ตรงเนี้ยที่มันเข้ามานิดนึงเห็นไหมกับตรงเนี้ย มันติดแต่เขาติดไม่หมดมันจะปล่อยมาตรงเนี้ยเพราะว่า
ไหนลองอ้านิดนึงดิเปิดอ้าเหมือนเปิดกระเป๋า อ๋อเข้าใจละมันดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ตอนยังไม่ซ่อมอ่ะมันอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ดีขึ้น เออ
คือแบบ
เนี้ยพอส่งกลับมาแล้วมันก็เป็นเราก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าอันนี้คือเพื่อนเพื่อนเอสเขาพอใจนะว่าส่งกลับมามันซ่อมให้แล้วมันเป็นอย่างนี้เล่ากลับไปที่ตอนที่ร้านอยู่เพื่อนเอสบอกทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้เพื่อนเอสโอเคงั้นส่งซ่อมละกันเขาก็ถามว่าส่งซ่อมนานนานขนาดไหนเขาบอกว่าส่งซ่อมก็ประมาณ3เดือนสรุปนะครับใช้เวลาในการ2เดือนที่ Hermes ส่งซ่อมแต่พอแทนที่เขาจะโทรกลับมาหาเพื่อนเพราะเขามี contact เราทุกอย่างแต่เขาส่งอีเมลกลับมาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเคสนี้มันเป็นเคสที่ค่อนข้างแรงนะเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของสินค้าซึ่งคุณภาพของสินค้ามัน matter แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ Hermes อะ promise กับลูกค้ามากเลยนะว่าสินค้าเขาอะคุณภาพ top notch แต่ว่าเนี่ยคือยาแนวแหกไม่ว่า ไม่ offer ใบใหม่ให้อีเอาไปซ่อมพอซ่อมแบบมาอย่างเงี้ยเพื่อนเอสพอใจเพื่อนเอสบอกโอ้มันก็ดีขึ้นเอสเพิ่งเห็นนะเอสก็ยังเห็นว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นดีขึ้นนิดนึงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ระดับนี้ทำไมแบบดูถูกลูกค้าจังเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ว่าจะเป็นลูกค้าเขาแค่ปีนี้ปีหน้าอีกปีนึงอยู่ได้เงินจากเราอ่ะตลอดชีวิตที่เราจะมีชีวิตอยู่เลยนะถ้าเราเป็นพนักงานนะเราจะทำเรื่องเราจะไปคุยกับ manager ว่าเฮ้ย สินค้าเรามันไม่ตอบโจทย์กับ กับชื่อเรานะ เราต้องหาใบใหม่ให้เขาแล้วจะพอมีให้ลูกค้าเลยว่าโอเคอีก 2 เดือนอีก 3 เดือนหรืออะไรก็ว่าไปแล้วทูจะได้ใบใหม่ที่มันไม่มี defect ถ้าเป็นเอสนะเอสก็เลยรู้สึกว่า Hermes ไม่ค่อย generous กับลูกค้านะเอสฝากไปถึงผู้บริหาร Hermes นะ คนพนักงาน Hermes ด้วยเอสรู้สึกว่า approach เนี้ยมันไม่แฟร์กับลูกค้า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่จะได้มาแต่ละใบอย่างเงี้ยบางคนไปซื้อ resale ถ้าเขาซื้อมาล้านหนึ่งอะแล้วใช้ไป2ครั้งแล้วเป็นอย่างเงี้ย จะทำยังไงอะเอาเข้าไปช็อปก็เรื่องเยอะอีกเพราะว่า คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่า Hermes ยังไงก็ต้องถ้ากระเป๋ามันเป็นของแท้เขาต้องดูแลให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแบบไม่อยู่ไม่ได้เป็นคนซื้อเองอะไรเงี้ยแล้วแบบอาจจะแบบไปซื้อ resale stamp ของปี 2020 อะไรเงี้ยเขาก็จะถามมาแล้วทำไมไม่เอามาก่อนหน้านี้ทำไมอย่างนี้อย่างนี้
ก็มันเพิ่งมาแหกตอนนี้นี่อีดอก
กูจะรู้มาว่ามันจะแหกใน 30 วันอีดอกทองอะไรเงี้ยคืออันนี้คือประเด็นว่าเฮ้ย สิ่งที่ พนักงานขายวันนั้นน่ะดีลกับเพื่อนเราอันนี้ในความคิดเห็นของเอ็นนะเอ็นรู้สึกว่าเขาแบบตบหน้าเพื่อนเรานิดนึงว่าแบบ เนี่ยมันเกิน 30 วันแล้วฉัน offer ให้ได้แค่2 option เราก็รู้สึกว่า คือจะตั้งเวลาแหกหลัง 30 วันหรือก่อน 30 วันรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ถ้ารู้งี้กูก็ไม่นี่สิวะอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเราก็เลยรู้สึกแย่แทนเพื่อนนิดนึงแต่เพื่อนเอสมันก็อย่างที่บอกนะเขาบอกว่ากูไม่ได้หวังคือใบเนี้ยมันเป็นใบแรกของนาง นางก็ hurt แล้วนางก็ช็อกนิดนึงแต่นางก็บอกว่าโอเคเรายังอยากเป็นลูกค้ากับแบรนด์ต่อไปอยู่เราก็หวังว่า approach ของเราที่เข้าไปแบบยอมแบรนด์อะแล้วเราก็จะ พอส่งไปซ่อมเสร็จ เพื่อนเอสบอกว่างั้นขอสั่งใบใหม่เลยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องหลังจากที่ได้ใบนี้มา6เดือนเอสก็บอกเฮ้ยคือขนาดลูกค้ามีปัญหาขนาดนี้มึงยังไม่ offer มึงยังไม่ compromise มึงยังไม่ flexible ให้ลูกค้าอีกเราก็เลยบอกเหี้ยมันน่ามากถ้าเป็นเรานะเราจะไม่ยอมเดินออกจากร้านนอกจากเขามีข้อเสนอให้เราพอใจอ่ะเพราะว่าการ services ของ luxury brand มันต้อง beyond expectation ของลูกค้าอันนี้คือแบบกดเราในทุก dimension เลยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมึงทำได้แค่นี้เลยเหรอไอ้ข้อ2ที่แบบเพื่อนเอ็มไม่เลือกที่ได้ที่เอาเงินคืนได้อะ และสั่งใบใหม่ได้ แต่ว่าไม่การันตีว่าใบใหม่จะอีกชาติหนึ่งอีกปีหนึ่ง2ปีหรือ3ปีเอ็ดว่าอันเนี้ย มันก็ไม่โอเคมันไม่ใช่ความผิดของเราอ่ะมันเป็นความผิดของ atelier อยู่ว่าเขาทำมาแล้วกระเป๋ามันมี defect มันเป็นงานฝีมือ it happen มันเกิดขึ้นได้แต่ว่าความสำคัญของนัยยะของการดูแลลูกค้าก็คือ you ต้อง offer best solution ให้ลูกค้าว่าโอเคถ้าสิ่งนี้มันเกิด defect แล้ว you ก็ต้องแบบหาทางที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าไม่ใช่ว่าผลักภาระมาให้ลูกค้าว่าแบบอ่ะมึงเลือกได้2 option คืนเงินหรือไม่ก็เอาไปซ่อมคือ
มุกว่ามันไม่แฟร์อะ
การดีลปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเป็นเอสจะไม่ดีลปัญหาอย่างนี้แต่อันนี้คือ เป็นการตัดสินใจของเขาเอสก็จะ stay tuned แล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในอนาคตว่า นางอ่ะจะไปสั่งกระเป๋า แล้วก็มาดูว่ากระเป๋าใบใหม่อ่ะมันจะได้เร็วไหมว่าแบรนด์อ่ะมันจะเกรงใจลูกค้าไหมเพราะอันเนี้ยคือจากสายตาของเรานะ มันเป็นความผิดของแบรนด์เต็มๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่นิดนึงนะแต่มันดีขึ้นนะ อันเนี้ยคือฝั่งที่ควรจะเป็นมันจะไม่มีมันจะไม่เห็นรอยแยกเลยแม้แต่เดียวอ่ะเออแต่กระเป๋าอะ overall มันก็สวยนะ แต่มันไม่ใช่ expectation ที่เราจ่ายไปในราคานั้นไง To the management, I mean, the bag is totally difficult to get. We have to wait for them like very long time, and we have to make relationship, make a lot of effort, spend a lot of our hard-earned money to your company in order to be offered the Birkin Kelly or Constance, because I understand that this is all handmade. It can have defect the way you handle it. I mean, in my opinion, as a lifetime customer, I think you should be a little bit more generous, like, offer them a new bag, not just like, offer to fix it, but as you can see and you can tell, it's very obvious that it's still there. You see? The crack is still there, and I find it unfair and unprofessional. I mentioned in Thai that my friend only used this bag one time, but she just noticed after 3 months she took back to the shop and the sales associate offers just two options: return full amount of money, nobody gonna take this because we don't need money, we need the bag. Second option, he promised that's gonna send it to atelier, I mean to the factory, and they're gonna fix it. After send back, I can see that the defect's still there. I think it's shit because like you make it so difficult to get the bag, but the way that you solve the problem is very shit and it's like contradict to what you promise as a luxury brand, in my opinion, because luxury for me is not just the price tag, comprised of like product quality, history, the design and everything, and the services is very important. So management of any brand in the world that try to be luxury, like, try harder. เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดต journey ของเพื่อนเองละกันว่า approach ที่นางใช้ที่เข้าไปแบบนิ่ง ๆ ให้เขาเกรงใจอย่างเงี้ยมันจะส่งผลกับกระเป๋าใบหน้าหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเราหนึ่งเราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมเดินออกจากร้าน ถ้าเราไม่ได้ข้อเสนอที่เราพอใจ ถ้าเป็นเอสก็จะวีนว่าเอสจะเอาใบใหม่ คงไม่ได้เข้าไปแบบอุ้ยกูจะเอาใบใหม่จะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาตอนเนี้ยคงไม่ทำอย่างนั้น ให้เขาสัญญามาเป็น time frame ว่าโอเคอีก1เดือนอีก 2 เดือนหรืออีก 3 เดือน คือไม่รอนานกว่า 3 เดือนแน่เอ็ดมั่นใจว่าในช็อป Hermes ทุกช็อปในโลกเนี้ยมันต้องมีกระเป๋า Birkin Kelly Constance สต็อกไว้เป็น 10 ใบ เพื่อ คือเอ็ดเคยไปพักโรงแรมอะ let's say แล้วล่าสุด recently ที่ไปพักFour Seasons ที่มาดริดใช่ไหมแขกของโรงแรม Four Seasons จะสามารถเดินเข้าช็อป Hermes จะมีประตูส่วนตัว ซึ่งวันนั้นเดินเข้าไปในร้าน แล้วก็มี มาดามเหมือนมาเที่ยวแล้วกระเป๋าไม่มาอะไรประมาณก็คุยกับผัวว่าเนี่ยฮันนี่ฉันหนาว ESA ก็ไปเอาแบบแจ็คเก็ต coat แบบซึ่งตัวละหมื่น ซื้อเพชรเธออยากได้เพชรไหมเธออยากได้กระเป๋าไหมเธออยากได้รองเท้าไหมซึ่งนางซื้อทั้งตัวเลยและเอ็ดคิดและ you คิดเหรอว่าคนลูกค้าระดับเนี้ยระดับมาดามคนเนี้ยเขาจะไม่ได้รับ offer Birkin Kelly Constance อ่ะมันมีอยู่แล้วในช็อปถ้าเป็นเอสนะเอสจะใจกว้างแล้ว offer new one ให้เลยแล้วแบบเอออันเนี้ยมันเป็นข้อผิดพลาดของเราเอง จะพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพว่า ความ luxury ของแบรนด์อะ เรื่องการบริการอะ มันสำคัญมากกว่า 50%เลย มันต้อง you ต้องแบบ you ต้องใจกับลูกค้ามากกว่านี้ดอกทอง Luxury Community อย่างเงี้ยมันไม่ได้ใหญ่มาก โดยเฉพาะ Hermes มันเป็นสินค้าที่ niche มาก แล้วแบบมันเป็น community เล็กๆ ก็มีอะไรก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ทราบกันนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แชร์กันเยอะๆ ไปตาม IG ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย